ยนต์พร้อม
แห่งประเทศ สร้างศักยภาพ
อันนี้มันคือหุ่
เป็นหุ่นยนต์ที่
นทำอะไรครับ
ด้วยการชักจูง
ควบคุมด้วยตัว
และ
controller ครับมัน
ครับ
คือจริงๆมันขยับได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ปิดไปแล้ว
อ๋อปิดไปแล้ว
มันก็ขยับมือขยับมือครับ
อันนี้เราเป็นตัวอะไรครับที่มาใส่ให้มันขยับเป็น เขาเรียกโซโวหรือเปล่าครับ
ผ่านกลไกการบริการ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผู้ประกอบการแบบครบวงจร
เจ้าของไม่อยู่แล้วด้วย
เหรอครับ น่าจะเป็น
ต้องถามคนสร้างแล้วไปไหนแล้ว
อ๋อน่าจะเป็นโซโวนะครับ เป็นมอเตอร์ครับผม
โครงสร้างพื้นฐาน
ครับผม
ทางด้านวิทยาศาสตร์และ
เดี๋ยวมือเอิญครับสอนเขาจะเปิดเนาะสิมาเบิ่งมาอีกที่หนึ่ง
อาคารกลุ่มนวัตกรรม
โอ้นี่ครับ
หรือ Innovation Cluster 2
เครื่องปริ้น3 มิติ ใช่ไหมครับ
ที่ได้ชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่
เป็นนิคมวิจัยไฮเทคที่ใหญ่ที่สุด
ครับผม อันนี้ ก็คิดว่าอยากได้อยู่ครับแต่ว่าเรามีเงินซื้อ
ครบวงจรที่สุดของไทย
อันนี้แพงไหมครับเนี่ย
ขยายตัวด้านวิจัยและพัฒนา
ครับผมเครื่องปริ้น3มิติ
เอกชน
เป็นเขาสามารถออกแบบชิ้นส่วน ได้ทุกอย่างเลยครับผม
สวทช.
สิพิมพ์ออกมาเป็น
ยังคงเดินหน้า และปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่น
แบบ3 มิติเลย
ในฐานะที่เป็นองค์กรวิจัยหลักของประเทศ เพื่อให้ประเทศไทย
จะมีโอ้มีเครื่องวาดรูป3 มิติพร้อมครับ
ก้าวสู่การเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมที่นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย
เป็นเครื่องวาด ดูได้ครับดูได้ เรียนที่ไหนครับเนี่ย
สามารถตอบโจทย์ความต้องการ
ปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
ปัญญาภิวัฒน์
ทั้งภาคเกษตรกรรม
ทำงานด้วย
และอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ
ครับทำงานที่ไหนครับ
เพื่อนำไปสู่การเพิ่มขีด
ทำงานเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ความ
ทำงาน
แล้วครับ
สามารถ
ประธาน
ในการแข่งขันของประเทศ
อ๋ออันนี้ก็คือผลงานเหรอครับหรือว่าไง
บนเวทีการค้าโลกได้
ไม่ใช่ค่ะมาดูเฉย
ในที่สุด
มาดูเหมือนกัน
อยู่บูธนู้นค่ะอยู่บูธนู้น
อ๋อ บูธที่บูธมีอะไรบ้างครับ
อยู่บูธก็เป็น
สวทช.
ธนาคารแห่งชีวิตอะค่ะจะเป็นแบบ
อ๋อครับ
พันธมิตรร่วมทางที่ดี
แล้วนี่ทำเป็นไหมครับ
สู่สังคมฐาน
ไม่เป็นค่ะ
เหรอครับ
ความรู้ด้วยวิทยาศาสตร์
เลยเขาใช้เครื่องทำเนี่ย
เหรอครับ
เลยมาดูเฉย
เทคโนโลยี
ครับผมขอบคุณมากครับเรียนด้วยกันใช่ไหมครับ
คนละสาขา
อ๋อคนละสาขาครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมเอาพอได้สอบไปยังสั้นแล้วครับ นี่ครับผลงานที่ปริ้นออกมาแล้วครับก็สิประมาณนี้ครับผมเราสามารถออกแบบได้ครับว่าเขาสิให้ปริ้น
ทรัพยากรชีวภาพเป็นทุนพื้นฐานสำคัญของประเทศเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานชีวภาพ
ออกมาลักษณะแบบใด นะครับ เป็นประมาณนี้ครับผม
ประเทศไทย มีจุดแข็งเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพสูงแต่มีอัตราการทำลายพื้นที่ธรรมชาติสูงกว่าการค้นพบและการวิจัยเพื่อการสร้างมูลค่า
เป็นการฉีดเส้น พลาสติกครับผมก็สิออกมาเป็นรูปร่าง ลักษณะครับผม เอาสีจับเบิ่งจักหน่อย
ดังนั้นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นี่ครับสามารถให้เป็นกล้องเป็นหยังก็ได้ครับ
โดยไบโอเทค สวทช
งานก็ถือว่าละเอียดพอสมควรครับผมเฮา
จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดตั้งธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติหรือ National Biobank เพื่อเก็บรักษาทรัพยากรชีวภาพไว้นอกสภาพธรรมชาติ
สิประดิษฐ์นี่ครับเป็นเรือจังซี่ก็ได้ครับผมก็แล้วแต่เฮาสิออกแบบครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นต่อครับ
ที่สามารถควบคุมคุณภาพ ป้องกันการปนเปื้อน และบำรุงรักษา
นี่ครับโซนนี่เป็นโซน อยู่เป็นท้ายรูปครับไทยสุขสันต์เป็นท้ายรูป เพราะตอนนี้ก็ เอาเครื่องบินเฮีย ครับผม อย่าวิ่งหนูอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ครับพวกคุณครูก็สิพาน้องๆนักศึกษาครับผมมาชมงานก็สิทยอยมาเรื่อยครับผมงาน11มื้อครับจัด ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยครับ เราจะเบิ่งไปเรื่อยครับผม เขาจำได้ว่ามันจะมีบูธที่เป็นหุ่นยนต์อยู่ทางนี้นะครับ หุ่นยนต์เราจะไปดูหุ่นยนต์ครับผมเพราะมันสิมักเป็นพวก สิ่งประดิษฐ์จังหน่อย เราจะเบิ่งหุ่นยนต์ครับบ่รู้ว่าเขาจะเก็บยัง น่าจะเก็บไปแล้ว โอเคครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮามาคำโพดครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเบิ่งใหม่ครับผมรอชมมันน่าสิหลาย EP อยู่ครับผมเพราะว่างานเขาจะจัดหลายมื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งใหม่มื้อนี้มาคำโพดครับเลยเบิ่งได้เบิ่งบ่หลายครับผมเขาเจ้าบางส่วนเขาเจ้าก็เก็บ ครับเขาเจ้าก็กลับไปเบิดแล้วครับผมตอนนี้ก็เวลาเท่าใดก็บ่รู้คือกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมสิพอส่ำนี้ก่อนครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องของ อ้ายเอิ้ล Channel นะครับมื้อนี้ก็มีสาระจังน้อยครับผมมาชมงานวิทยาศาสตร์ครับผม วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายเอิ้ล Channel ครับเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับผมวันที่ 16 ถึงวันที่ 16 ถึง 26 สิงหาครับผมเราจะมาเบิ่งครับว่า บรรยากาศครับผมในมื้อที่2นี้เป็นจังไดครับผมเราจะเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆนักเรียนครับผมมาเที่ยวชมงานก็หลายครับผมเราจะเบิ่งสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างครับ ในงานนี้ อาจจะมีแนวแปลกๆให้เบิ่งหลายอย่าง มาฮอดแล้วครับผมก็สิมี การแสดงหุ่นยนต์เดี๋ยวเราเบิ่งหุ่นยนต์จักหน่อยครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ What is this?
So catch the eye. This is rover, we call rover,
Yeah, robot.
and this is prototype
Yeah.
of when the rocket go to the moon,
Yeah.
and on the moon we control from the Earth and take a picture
Yeah.
and survey on the moon surface.
You pay, you can pay.
Yeah. And this is automatically so change to my eye.
Oh.
อ๋อ I know I know Okay, thank you นะครับผมเป็นหุ่นยนต์ครับผมแล้วก็สิ
はい。
I take video
あ
for YouTube.
あ。え
Take video for YouTube. I'm YouTuber.
あ
Yeah.
あ。あ、こんにちは。
Yeah. นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นหุ่นยนต์นะครับผมสำหรับที่มันจะติดตามใบหน้าครับเหมือนกับที่ติดตามใบหน้าอาจารย์เพิ่นครับผมน่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับ มันก็สิจับใบหน้านะครับ ผมก็สินำก้นผม นี่ครับ มาประมาณนี้ครับผม นะครับ อันนี้เขาเจ้าเห็นยัง อ๋อ เป็นแม่เหล็ก แล้วก็มีขดลวดครับผมก็สิหมุน หมุนติ้ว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 ครับผม กาอันนี้เป็นความรู้ใหม่ครับเพิ่งรู้จักคือกันผมว่าเฮ็ดแบบนี้ได้ นี่ครับข้างในงานก็สิมีหลากหลายเลยครับผมมีแนวให้เบิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็น่าจะเป็นดาวเทียม อันนี้ดาวเทียมอะไรครับ
อันนี้เป็นดาวเทียมชื่อว่าเอลอสหมายเลข2ครับผมเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรของประเทศญี่ปุ่น
อ๋อรอบหมายเลข 2 ครับ อ๋อ ไม่ใช่ของไทยใช่ไหม
ก็ ไม่ใช่ครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นบูธขององค์กรสำรวจอวกาศของญี่ปุ่น
ครับ อ๋อครับ เป็นของญี่ปุ่น
เรียกย่อๆว่าJAXA
ครับ
คล้ายๆกับนาซาแต่ว่าเป็นของประเทศญี่ปุ่น
ครับ อันนี้ก็คือเป็นที่พวกที่ถ่ายภาพดาวเทียมประมาณนี้ครับ
ใช่อันนี้ภารกิจล่าสุดของตัวนี้เลยครับก็คือ
ครับ วันปี
ตอนที่
เดือนไหนครับล่าสุด
ถ้ำหลวง ถ้ำหลวงติดถ้ำ
อ๋อถ้ำหลวง
ไอ้หมูป่าติดถ้ำหลวงครับผม
ครับ ครับ
ก็คือใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมตัวนี้แหละรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่นก็ประสานงานกันขอดาวเทียมตัวนี้มา
<laughs> ครับ ครับผม แล้วก็จะได้เป็นแผนที่แผนผังในถ้ำเนาะ
ใช้ภาพถ่าย ใช่ เพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมจากตัวนี้มันสามารถแปลงเป็นสามมิติหรือว่า
ครับ
render เป็น contour แสดงความสูงความลึกความชันของพื้นที่ได้
อ๋อครับ
ทำให้ในการวางแผนส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือทำได้ง่ายขึ้น
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นดาวเทียม ดาวเทียมชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแล้ว
เอลอส 2 ครับผมหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไดจิ
<laughs> อ๋อแอร์สอง ไดจิครับผม เดี๋ยวครับก็มีหลายอย่างครับเดี๋ยวไปหาเบิ่งอันใหม่เรื่อยครับสงสัยสิ โดนเติบอยู่ครับ มันก็เป็นกิจกรรมครับน้องๆก็ต่อเป็น ดาวเทียมผมตัดกระดาษคล้ายๆกับตัดเครื่องบินเมื่อวานเนี่ยนะครับ โอเคครับเราก็จะมาเบิ่งหุ่นยนต์ต่อครับผมนี่นะจะเป็นหุ่นยนต์
อันนี้อัลฟา
ครับ เป็นหุ่นยนต์ อันนี้สั่งให้เดินได้ไหมครับ
สั่งให้เดินครับสักครู่
อ๋อ
Listen to me เสียงมันดัง Listen to me Move forward
อ๋อเดินได้ด้วย วันนี้ครับผม ยอดเลยครับ แล้วตัวนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรครับเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะของการเดินมันจะมีข้อต่อเห็นไหมข้อต่อแต่ละข้อเนี่ยจะทำการรับน้ำหนัก จะส่งน้ำหนักไว้ที่ตัวนี้ อันนี้พี่ตั้งไว้ให้ว่าถ้ามันเจอใครข้างหน้าเนี่ยมันจะสวัสดี เรารู้แล้วว่าเขาชื่ออะไร รู้ยังเขามาจากไหน ลองถามไหมครับลองเดี๋ยวพี่ขอปิดที่ตัวนี้แป๊บหนึ่ง จะเป็น ลองอีกรอบหนึ่ง Talk with me ก็บอกว่าเขามาจากประเทศจีนใช่ไหมครับ
โอเคครับพอได้เบิ่งหุ่นยนต์แล้วครับพอจะเบิ่งอันใหม่ต่อไปเรื่อยครับผมเมื่อวานนี่ก็รู้สึกว่า หลายอันอยู่ครับบ่ได้เบิ่งครับเฮาก็สิไปเบิ่ง ก็สิมีกิจกรรมหน้าเวทีก็น่าสิมีครับ ก็สิไปทางพี่ก่อน
อันนี้คืออะไรครับ
Hi, hello, how are you?
Yeah. What is it? What is it?
This is a electricity circuit, a basic circuit
Yeah.
where we learn how it's being connected. Like for example, now we connect to the battery, to the motor.
Yeah.
This is an open circuit.
Yeah.
So what happens if we close the circuit, the motor will move,
Yeah.
right? So similarly for this one, it's electricity.
Yeah.
So you look at the light bulb. So for example, if it's a closed circuit, the light bulb will turn on.
Okay. Yeah.
So if it's an open circuit, the light will go off.
Yeah.
So it's a simple electricity circuit to teach the children
Yeah.
how the circuit is being constructed.
Yeah. Okay, thank you ครับสำหรับนี่ก็เป็นว่าง่ายว่าเป็นระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับผมก็จะเป็นการต่อแบบอนุกรมกันครับก็จะได้ประมาณ3โวลต์กว่าๆครับผม
Welcome.
น่าจะใช่เนาะ 1.5 อนุกรม2ก้อนก็ได้ประมาณ3โวลต์กว่าๆครับสิมาผ่านมอเตอร์มาแล้วก็สิ เป็นการต่อโหลดให้ง่ายๆครับผมก็สิมาหาตัวนี้ตัวนี้ก็สิทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดก็ประมาณนี้ครับผมครับ thank you ครับ
เริ่มใช่ไหมใช่ไหมอ๋ออันนี้มันหนักกว่าใช่ไหมเออมันลาก
อันนี้แม่นหยังเนาะนี่ อันนี้คืออะไรครับ
Any friction?
อ๋อ What is this?
ถ้า ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ดึงไอ้นี่ไป
This is about friction.
ได้นี่ลูกได้เพราะอันนี้มันหนักกว่า
บอกง่ายๆว่าคล้ายๆเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกครับผมเดี๋ยว น้องๆเขาสิสาธิตให้เบิ่ง
โอเค
Sorry, where you from?
I'm sorry?
Yeah.
This is from Singapore.
Singapore.
Mm-hmm.
Okay.
So this is about the shadow.
Yeah.
So this is about the movement of your shadow with the movement of the sun,
Yeah.
the light. So if the movement of the light,
Yeah.
you can see the movement of your shadow as well. So
สวัสดี
ครับผมอันนี้
the movement of the shadow
สวัสดีแบบคนไทย
โอเค
will always be different with the movement of the sun.
สวัสดีแบบคนไทย ครับ
โอเคครับสำหรับนี่ก็คือก็สิเป็นการจำลองครับผมว่า มุมของน่าจะเป็นถ้าผมแปลอยู่เนาะคือเป็นมุมของดวงอาทิตย์ครับผมก็สิเป็น เงาครับผมเงาจากองศาจากองศา ประมาณนี้ครับผมถ้าดวงอาทิตย์ตรงหัวเงาก็สิสั้นครับผม ประมาณนี้
Connected here to here, here to here.
โอเค thank you.
Thank you very much. Hi.
Hello. Hello, what is this?
没关系来吧。
คืออย่าง
This way.
This is our smart class.
Yeah.
This is for our automatic lights and fans and vocal system.
Yeah.
So, here's a cards for students.
Yeah.
So, the number of this is a room number of students.
Yeah.
Okay. If you want to come in, you can place it on here. The door will automatically open, and the sensor walk after the door close.
Yeah.
In here, if one person in here, the lights and fans turn on automatically, and the number of person in the class is shown here,
Yeah.
And his row number 2 is
I test.
Yeah.
This
Sunglasses.
Yeah.
Yeah.
Two people.
Yeah.
And their row number is like here. You can look at here like
Oh, yeah.
2.
Yeah.
Okay. So this is what teacher gets. So he has no row number.
Yeah. Where you from?
Myanmar.
Myanmar.
Yes.
Oh, good. โอเคครับสำหรับนี่ก็น่าจะเป็น เครื่องเช็คชื่อนะครับผมก็สิเป็นแบบใส่คีย์การ์ดครับผมว่านักเรียนมีจักคนในห้อง แล้วก็อันนี้ก็สิ เป็นพัดลมก็สิทำงานโดยอัตโนมัตินะครับผม โอเคครับ thank you.
Thank you.
If there is no one in this class, the lights and fans turn off automatically.
โอเค very good.
Thank you.
<laughs> ครับก็สิมีระบบเช็คชื่อออกความครับสันเช็คชื่อออกเบิดพัดลมไฟระบบต่างๆนี่ thank you. นี่ครับผมก็ได้ข้อมูลมาครับตอนนี้ภาษาอังกฤษครับผม ฟังออกซื่อๆครับพอแปลได้แต่ว่าอ่านบ่ออกหรอกครับ ดาวเทียมเนี่ยเขาก็มาเบิ่งแล้วครับ โอเคครับสำหรับ บนนี่ก็สินาสิเป็นเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ยืนเบิ่งไลฟ์โดนเติบแล้ว อย่าง
ต้องปลุกก่อนแล้วค่อย
นั่นนะครับก็สิแลนเครื่องครับผม อันนี้ยังครับนี่เป็นเพชรตะเมียวครับนี่ ครับผมก็กิจกรรมที่ ดีพอสมควร นะครับ อันนี้เป็นเกมอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือการจำแนกขยะครับ
ครับผม การจำแนกขยะ
คือจะสอนให้น้องจำแนกขยะจากคือถ้าเกมของเราคือการที่เราจะให้น้อง คิดว่าจะทำไงให้ขยะจากฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้ได้โดยการจำแนก
อ๋อครับ
เด็กชายกรวิทย์เนตรจรัส
อ๋อเรียนให้ต่ำให้ได้ครับ
โรงเรียนการุณวิทยา
รอบ น้องๆนักเรียนนักศึกษาครับผมก็เดินทางมาทั่วทุกสารทิศครับผมเพื่อมาชมงานวิทยาศาสตร์นะครับมหกรรมวิทยาศาสตร์นะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานที่ ดีก็ว่าได้ครับผมดีมากเลยล่ะครับจะมีสิ่งให้ศึกษาเรียนรู้หลายอย่างครับ เป็นร่องครับผมเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงครับผม โอเคครับเนี่ยนะจะเป็นกังหันลมกังหันน้ำครับผมเป็นการบำบัดน้ำ ต้นแบบกังหันน้ำ ชัยพัฒนาครับ สำหรับที่เป็นบ่อกุ้งบ่อปลาครับผมมีน้ำเน่าเสีย การบำบัดได้คือกัน โอเคครับอันนี้ก็เป็นบูธสนามบิน เกี่ยวกับเครื่องบินครับผมเมื่อวานเขาก็ได้มาเล่นแล้ว ครับผม การขับเครื่องบิน ครับเมื่อวานได้ลองขับไปแล้วครับขับยากพอสมควร นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นชุดนักบิน นักบินเนี่ยสิมีประกอบกับเป็นเสื้อกับทรงนี่นะสิติดกันครับผมชุดนักบินนะครับเป็นท่อหายใจท่อออกซิเจนครับผม อากาศ นะครับโซนทางก็สิเป็นหุ่นยนต์ครับผมถ่ายรูปของหุ่นยนต์ เดี๋ยววางหุ่นยนต์จักหน่อย โอ้ คันบ่ฮ้อนบ่นี่ ครับผม <laughs> ว่านี่นะสิเป็นชุด <coughs> ตอนนี้ครับเมื่อวานเขาเบิ่งอันนี้ละเมื่อวานเป็นรถ ว่าไงว่ารถโกคาร์ทครับผมรถโกคาร์ทสำหรับแข่ง ครับผม เดี๋ยวผมเสียดกระเทียดแบบนี้นะครับประมาณนี้แหละ การเฮ็ดหุ่นยนต์ให้เล่น เอามาเบิ่งง่ายผมประกอบ อันนี้ประกอบหุ่นยนต์เหรอครับ
ครับผมซ่อมครับ
อ๋อซ่อม มันพังใช่ไหมครับ
ครับผมเด็กเล่นพัง
ครับ อันนี้ใช้เครื่องพิมพ์ 3D ทำเหรอครับ
อันนี้เหรอครับ
ใช่
อันนี้ใช้อะไรทำนะ
ตัวไหนครับตัวนี้ซื้อ
ซื้อมา
แต่ว่าตัวนี้ใช้โปรแกรม 3D ครับ
ครับ
นี่เป็นตัวย่อฝั่งขวานี่เป็นตัวย่อ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะ
ครับ โอเค แล้วอันนี้หุ่นอะไรครับเนี่ย
นี่เป็น
อ๋อแขนกล แล้วมันทำอะไรได้บ้างครับ
มันทำอะไรได้บ้าง มันก็จะขยับไป
ขยับไปขยับมาเหรอ สั่งหยิบโน่นหยิบนี่ได้ไหม
ตาม มันจะขยับไปตามที่ตามโค้ดที่ว่าเขียนไว้ให้ครับตั้งแต่แรก
ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนได้หรอ เปลี่ยนก็ต้องเขียนใหม่อย่างเงี้ยหรอ
ครับผมเปลี่ยนแล้ว
มาโบกมือทักทายว่าสั่น ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ มีหุ่นยนต์หลายอย่าง อันนี้กานาสิเป็นเครื่องพิมพ์ 3D ครับผม เขียนหัว กะโหลก อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเครื่องแก๊สสลักครับผมก็เป็นแก๊สสลักใหม่แบบ 3D ก็คือว่าเขาสั่งเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์แล้วสั่งปริ้นครับผมออกมาเป็นตามที่เขาสั่ง เครื่องนี้แพงไหมครับ แพงไหมครับ 30,000 ใช้ง่ายไหมครับหรือว่าก็ยากเลย
ใช้ง่ายไหม
ใช้งานง่ายค่ะ
ครับ
แต่เราต้องออกแบบ ภาพสามมิติ
ครับ
แล้วก็เอา memory card ที่เราออกแบบภาพสามมิติใส่ในนี้ค่ะ
ครับ
ไฟล์เนี้ยแล้วก็ ติดเครื่องแล้วก็มันก็ทำงานของตัวเอง
ครับอันนี้หยิบดูได้ไหมครับ ครับ ความละเอียดก็คือได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้แบบหยาบ
อ๋อแบบหยาบ
ขึ้นอยู่กับไฟล์สามมิติของเรา
ครับ
เราทำออกมารูปแบบละเอียดแค่ไหน
ครับ
อันนี้คือแบบหยาบใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง
ครับ
แบบนู้นอ่ะ1 วันพระพิฆเนศ
อ๋อครับ ว่าถ้าแบบหยาบๆก็เร็วก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับ โอเค เครื่องเขียนครับผมเขียนแบบสามมิติ นะครับเราจะมาเบิ่งโซนนี่น้ำจักน้อยครับผมก็จะเป็นการจำลองอยู่ในอวกาศ เป็นแบบใส่กล้องVR
โรงเรียนพัทยา